โจทย์ของ Tao ค่ะเพลงนี้
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
แต่งเพลง อะไร
พี่เบิร์ด
เคยฟังแต่ไม่เคยร้อง
สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับ
พี่โอม
โอ้ ย
เหนื่อยไหม
อธิบาย
นะเพลงนี้น้อยใจสุดๆ
จี๊ดจี๊ดใจสุด
เพลงนี้
น้อยใจสุด
เป็นเพลงท้ายๆที่เราได้แต่งด้วยกันนะฮะ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็หย่ากันเหรอคะ
รุ่นหลังๆผมกับพี่ดี้เนี่ยเป็นพวกแต่งเพลงตระกูลเนี่ยเยอะมากเลยแนวเนี้ยเยอะ
หลังนั้นหย่ากัน
อื
มาก
ม
นะครับ เพลงนี้จริงๆเมื่อกี้เรากำลังคุยถึงเพลงของ Tao สองเพลงคือชายชายคนหนึ่ง กับเพลงเหนื่อยไหมนะครับ ทั้งสองเพลงที่แรกเนี่ย ตั้งใจว่าจะให้มันออกมาเป็นเพลงแบบ medium rock ทั้งคู่ที่เหมาะกับสไตล์ Tao แต่ พอทางครูใหญ่บอกว่า Tao มีแนวโน้มที่จะอยากจะทดลอง
ๆอยากเต้ว
แนว อยากเต้นอะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่าทีแรกกะว่าเพลงใดเพลงหนึ่งเราจะ rearrange ให้เป็นเพลงที่ Tao สามารถเต้นได้นะ ก็เราก็เลือกเพลงชายคนหนึ่ง นะจากนั้นเพลงเหนื่อยไหมเนี่ยก็ยังคงความเป็น medium rock ไว้อยู่นะซึ่งก็เหมาะกับ character Tao อยู่แล้วนะคืออันนี้โจทย์ไม่ยากไม่ง่ายแต่ Tao เนื่องจากว่า Tao ต้องหาวิธี control เสียงแล้วก็ถ่ายทอดเพลงออกมาให้ได้ standard ที่หนักแน่นนะครับ พี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ Tao อาจจะใช้ความเป็นนักแสดงที่เห็นประกายในช่วงหลังๆเนี่ยเข้ามาถ่ายทอด กับเนื้อหาไปด้วย
น่าจะทำได้ดีนะคะ
ครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย
จริงๆเพลงเหนื่อยไหมนี่เนื้อหาลึกซึ้งมากแบบว่า
ดราม่าเลย
มากๆคือไม่ใช่เป็นแค่เพลงรักธรรมดาคือมีอารมณ์ที่ซ้อน
สุด
อืม
นะฮะอาจารย์ท่านพี่อธิบายว่าเป็นยังไง
อ่า มา อันนี้ผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
ๆโอเค
คือจริงๆแล้วคนที่เหนื่อยเนี่ยคือคนร้อง
<laughs>
คือที่ไอ้คนที่ถามเขาว่าเหนื่อยไหมเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองก็เหนื่อยคือเหนื่อยต้องไปตามดูเขา แต่ตามดู
มันซ้อนนะเนี่ย
ตามดูเขา ทำไมต้องไปวิ่งตามไอ้นั่นตัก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 ไอ้นั่น เหมือนเรื่องที่ครูรักเล่าเมื่อวันศุกร์อะ
อืม
อืม
ดูอยู่
เรื่องที่แบบว่า
ไปจีบ
ไปจีบผู้หญิงแล้วมันมีสองคนใช่ไหมเราไปคนหนึ่ง
เออ
แล้วเราก็ไปจีบไปเอาใจไป service ไปช่วยไปอะไรต่างๆนานาแต่เขาก็ไปรักอีกคนหนึ่ง
เออ
ซึ่งแบบว่าบางทีก็ร้ายกับเขาบางทีก็ไม่ใส่ใจเขาบางทีก็ไม่แคร์เขา
เออ เนี่ยเลยนี่แหละเพลงเหนื่อยไหมนี่คือเพลงนี้เลยก็คือและไอ้ ไม่ใช่ไอ้ขอโทษคุณรักเนี่ยเอา
ขอบพระคุณที่พี่ให้เกียรติผมขนาดนี้
ครูรักนี่แหละเป็นคนเหนื่อยที่ต้องไปคอยดูแลคอยเอาใจใส่ซื้อ ตาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็แล้วแต่ที่เล่าให้ฟังวันนั้นแต่ก็ยังไปถามเขาอีกนะว่าเหนื่อยไหม
อืม
ที่เธอไปตามดูแลเขาอย่างนั้นนะ
ไปถามผู้หญิงว่าเหนื่อยไหมไปรักเขาอะเหนื่อยไหม
เออ
บางทีเขาก็ไม่แคร์บางทีเขาก็ไม่สนบางทีทำอะไรให้เขาเขาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรา
ไม่ แต่จริงนะไอ้ที่ร้องไปว่าทั้งหมดเนี่ยมันเลี้ยวเข้าตัวเองหมด
คือ
นั่นแหละ
โชคสองชั้นลูกความหมายมันสองชั้น
คืออย่าไม่ใช่การไปร้องแล้วไม่ได้ไป
ครับ
cheer up เขานะ
ยายอูยุ้งเลยยาย
ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรเขานักหนาหรอก แต่จริงๆแล้วมันย้อนเข้ามาตัวเองมันแทงหัวอกตัวเอง
จริงๆอ่ะ
มันต้องออกมาอันนี้พี่ต้องเล่าให้ฟังเยอะหน่อยเพราะว่ารู้ว่ามีอารมณ์ของความนักแสดงอยู่ไงแล้วจะเข้าใจมันว่ามัน
ใช่
มันสะท้อนใจว่าเราเป็นไปถามเขาเหนื่อยไหมนี่ความจริงน่าจะถามตัวเองมากกว่าว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันอยากจะบอกเขาแบบอ้อมๆหรือเปล่า ว่าฉันเนี่ย
ไม่รู้ตัว
ว่าฉันเนี่ย
ด้วยซ้ำคือจริงๆนะไอการถามว่าเหนื่อยไหมเนี่ยมันไม่รู้ตัวหรอกว่ามึงควรจะถามตัวเอง
อืม
ไม่รู้ตัวถ้ารู้ตัวเนี่ยมันไม่ไปถามเขาแล้ว
อ่า
แต่มันมองแต่มันเห็นแต่เขาไง เห็นแต่หน้าเขาแต่ว่า
ไม่ได้ดูตัวเองเลย
ไม่ได้มือไม่ได้ดูมือไม่ได้นั่งดูแขนมองดูมือ
ครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเองเลยมองแต่เขาว่าเขาจะเป็นยังไงทำไมไม่เหนื่อยมั้งล่ะจริงๆแล้วไอเนี่ยแหละเหนื่อยสุดแล้วไม่รู้จักมาดู
อืม
เนี่ยคือการ แปลความหมายของมันอีกทีนึง
อืมต่อ
ชอบเขียนอะไรซับซ้อนอย่างนี้
นะซับซ้อน
อินซี
อืม
อินซี
ก็ นั่นก็เป็นเพลงโจทย์ทั้ง